กลับเข้ามาสู่ Motoring onair ในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ในช่วงของ Motoring Update นะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจอย่างที่เกริ่นไว้ ก็มีเรื่องของ KTM นะคะที่เปิด Flagship Store มีเรื่องราวของ Harley-Davidson ที่เปิดมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็มี Honda เปิดตัว BR-V
อันนี้น่าสนใจ
นะคะรายละเอียดเป็นยังไงไปชมกันค่ะ
Burn Rubber เปิด KTM Flagship Bangkok ครั้งแรกขึ้นในประเทศไทยและใหญ่ที่สุดในอาเซียน จัดแสดงรถมอเตอร์ไซค์ KTM ทุกรุ่น เน้นบริการหลังการขาย หวังรักษากลุ่มลูกค้าเดิมและเจาะตลาดกลุ่มลูกค้าใหม่ พร้อมเปิดตัว 690 Duke R คุณภูมินทร์ นิวาสวงศ์กรรมการบริหารบริษัท Burn Rubber จำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายมอเตอร์ไซค์สัญชาติออสเตรีย แบรนด์ KTM แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยบอกว่า KTM Flagship Bangkok ตั้งอยู่ที่โครงการ A Square สุขุมวิท 26 มีขนาดมากกว่า 900 ตารางเมตร ถือเป็นร้าน Flagship Store แรกของ KTM ในประเทศไทย และมีขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่จะมาเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับสาวกสีส้มแบบครบวงจร ภายใต้ปรัชญา Ready to Race ของ KTM ด้วยความโดดเด่นด้านการออกแบบภายในร้านที่รวบรวมมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นของ KTM ทั้งหมด 12 รุ่นไว้ นอกจากนี้ยังมีสินค้าประเภทอะไหล่และอุปกรณ์ตกแต่งมอเตอร์ไซค์หรือ Power Parts และเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย อุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยสำหรับมอเตอร์สปอร์ตหรือ Power Wear ที่นำมาขายในประเทศไทยทั้งหมด การเปิดตัวร้าน Flagship Store ในครั้งนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี เพราะเมื่อเร็วๆนี้ KTM แถลงผลประกอบการทำลายสถิติยอดขายโดยรวม และถือเป็นแบรนด์มอเตอร์ไซค์จากยุโรปที่มีอัตราการเติบโตของยอดขายที่เร็วที่สุดอีกด้วย
ก็ในวันนี้นะครับทางบริษัท Burn Rubber ก็ได้มีการเปิดตัวKTM Flagship Bangkok นะครับ เป็น Flagship Store ที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia นะครับพื้นที่เกือบ 1,000 ตารางเมตรครับก็เป็น Flagship Store ที่ครบวงจรนะครับมีทั้งผลิตภัณฑ์มอเตอร์ไซค์ขาย มี Power Part Power Wear ก็คืออุปกรณ์การแต่งเครื่องแต่งกายอะไหล่รถที่ครบถ้วน นอกเหนือจากนั้นก็ยังมี ศูนย์ซ่อมนะครับ Service Center ที่พร้อมสำหรับ service ลูกค้า KTM ทั้งเก่าและใหม่ทั้งหมดนะครับ และในวันนี้เนี่ยก็มีการเปิดรุ่นพิเศษนะครับ ครั้งแรกนี้ก็คือรุ่น 690 Duke R นะครับที่เพิ่งมีการเปิดตัวไป ในงาน EICMA นะครับซึ่งเป็นโชว์มอเตอร์ไซค์ที่ใหญ่ที่สุดในเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
อย่างไรก็ตามบริษัทเบิร์นรับเบอร์ไม่ได้เน้นแต่เพียงด้านการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เท่านั้น ยังให้ความสำคัญกับคุณภาพของการให้บริการที่ศูนย์บริการด้วย ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาบุคลากรในส่วนของช่างผู้เชี่ยวชาญ ที่ได้รับการอบรมตามมาตรฐานของ KTM ที่กำหนดไว้ รวมถึงการพัฒนาระบบการสั่งซื้ออะไหล่และชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วและถูกต้อง จึงถือโอกาสนี้ฝากแจ้งข่าวให้กับสาวกสีส้มที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์แบรนด์ KTM ได้มั่นใจ และสามารถมาใช้บริการศูนย์บริการได้ทันที harley-davidson ประกาศเปิดมหาวิทยาลัย harley-davidson เอเชียแปซิฟิก ศูนย์ฝึกอบรมสำหรับผู้แทนจำหน่ายแห่งล่าสุดในภูมิภาคนี้ โดยเลือกกรุงเทพมหานครเป็นที่ตั้ง เริ่มเปิดฝึกอบรมอย่างเป็นทางการในเดือนมกราคม 2559 ศูนย์ฝึกอบรมแห่งใหม่เป็นการดำเนินการเพื่อสนับสนุนการเติบโตอย่างรวดเร็วของตัวแทนจำหน่ายอิสระในภูมิภาค เพื่อช่วยให้ผู้แทนจำหน่ายสามารถสร้างและพัฒนาธุรกิจเพื่อรักษาความเป็นผู้นำในตลาดรถมอเตอร์ไซค์และการบริการลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ศูนย์ฝึกอบรมมหาวิทยาลัย harley-davidson เอเชียแปซิฟิกตั้งขึ้นเพื่อถ่ายทอดความเชี่ยวชาญด้านเทคนิคและการดำเนินธุรกิจให้แก่ผู้แทนจำหน่ายในตลาดต่างๆ โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงตลาดอื่นๆในเอเชียแปซิฟิกด้วยเช่นเดียวกัน มิสเตอร์มาร์ค แม็กอลิสเตอร์ รองประธานและกรรมการผู้จัดการประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก harley-davidson บอกว่า harley-davidson เลือกประเทศไทยให้เป็นที่ตั้งของศูนย์ฝึกอบรมแห่งใหม่ เนื่องจากประเทศไทยมีทำเลที่ตั้งอยู่ใจกลางภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เป็นศูนย์กลางการเดินทางทางอากาศ และยังได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากรัฐบาลไทย ศูนย์ฝึกอบรมแห่งนี้จะช่วยให้บริษัทสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ที่ดี สามารถฝึกอบรมผู้แทนจำหน่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้ผู้แทนจำหน่ายสามารถให้บริการแก่ลูกค้าทั่วภูมิภาคได้เป็นอย่างดี
Of course, there's the obvious benefits of employment and training here in Thailand and delivering the growing dealer network in Thailand better experiences, better customer service through training and business culture. And that's what we hope to deliver through Harley-Davidson University Asia Pacific.
ศูนย์การฝึกอบรมตั้งอยู่บนถนนพระราม 3 เขตบางโคล่ แขวงบางคอแหลมกรุงเทพ ครอบคลุมพื้นที่ 1,512 ตารางเมตร มีห้องฝึกด้านเทคนิค 2 ห้อง มีผู้เชี่ยวชาญ 16 คนประจำการเพื่อช่วยถ่ายทอดความรู้ นอกจากนี้ยังมีห้องประชุม 3 ห้อง ซึ่งสามารถรองรับผู้เข้าฝึกอบรมได้ 100 คน บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดเปิดตัว Honda BR-V ยนตรกรรม Active Sport Crossover ใหม่ ที่พร้อมตอบโจทย์ความต้องการรถยนต์สปอร์ตอเนกประสงค์ของกลุ่มลูกค้าในระดับ Subcompact ด้วยดีไซน์ภายนอกสไตล์สปอร์ตที่แข็งแกร่งในทุกมิติ มอบคุณค่าใหม่ด้วยการเป็นรถ SUV รุ่นแรกในระดับนี้ ที่นำเสนอเบาะนั่ง 3 แถว 7 ที่นั่ง ปรับเปลี่ยนตามการใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์ พร้อมห้องโดยสารที่กว้างขวาง เต็มเปี่ยมกับสมรรถนะการขับขี่ ด้วยเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตร 117 แรงม้า และระบบเกียร์ CVT ใหม่ที่พัฒนาภายใต้ Earth Dream Technology รองรับพลังงานทางเลือก E85 พร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยที่ครบครัน เพิ่มความมั่นใจในทุกการขับขี่ ตอกย้ำความเป็นผู้นำตลาดรถยนต์สปอร์ตอเนกประสงค์ ด้วยลายผลิตภัณฑ์ที่ครอบคลุมทุกระดับ คุณพิทักษ์พฤทธิสาริกร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารปฏิบัติการ บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดบอกว่า ปัจจุบันลูกค้ามีความสนใจ และเริ่มมองหารถยนต์สปอร์ตอเนกประสงค์ หรือ SUV มากขึ้น ที่ผ่านมา Honda มี Honda CR-V เพื่อรองรับความต้องการในตลาดระดับบน และเมื่อปลายปี 57 Honda เปิดตัว Honda HR-V เพื่อรองรับความต้องการในตลาดระดับรองลงมา ซึ่งได้รับกระแสการตอบรับที่ดีมาก และเพื่อต่อยอดความสำเร็จของรถ SUV ทั้งสองรุ่น อีกทั้งเพื่อตอบสนองความต้องการรถ SUV ที่เพิ่มขึ้นในทุกกลุ่มลูกค้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับซับคอมแพคซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุด Honda จึงเปิดตัว Honda BR-V อีกหนึ่งยนตรกรรมที่นำเสนอคุณค่าใหม่ของรถ SUV ในระดับนี้ และจะเข้ามาเติมเต็มลายผลิตภัณฑ์รถ SUV ของ Honda ให้ครอบคลุมทุกระดับของตลาดได้อย่างสมบูรณ์ Honda BR-V มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกสไตล์สปอร์ตแข็งแกร่งในทุกมิติ และช่วงล่างยกสูงสไตล์รถ SUV โดดเด่นด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟหรี่แบบ LED และไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์รูปตัว C อีกทั้งราวหลังคาสไตล์สปอร์ตที่ติดตั้งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกรุ่น ดีไซน์ภายในโดดเด่นทุกสัมผัส ห้องโดยสารที่กว้างขวาง เพื่อความสะดวกสบายในทุกอิริยาบถ โดยมีให้เลือก 2 รุ่นย่อย รุ่น SV มาพร้อมกับเบาะนั่ง 3 แถว 7 ที่นั่ง ราคา 820,000 บาท และรุ่น V มาพร้อมเบาะนั่ง 2 แถว 5 ที่นั่ง ราคา 750,000 บาท
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวนะคะที่น่าสนใจนะคะข่าวสารนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมนะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับงาน Bangkok Motorbike Festival 2016 ยังคงมีอีก
ครับ
2 วันนะคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปกันได้วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้อีก 1 วันนะคะที่ Central World นั่นเองค่ะ รวมไปถึงกิจกรรมการร่วมสนุกนะคะ แล้วก็มาเป็นแฟนเพจของรายการของเรานะคะ www.facebook.com/motoringonair นะคะก็เข้าไปกดไลค์แชร์ภาพมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกแบบนี้เป็นประจำนะคะ ชิงรางวัล แล้วก็รวมไปถึงเสนอแนะติชมรายการทางนั้นได้หมดเลยนะคะ
ครับ
หรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรจะถามคุณโก้ทางนั้นก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ คือที่บอกจะถามคุณโก้เนี่ย <laughs> ไม่ต้องมาถามดิฉันเนี่ย
เว่ยไป อ๋อจ้ะ
ถามคุณโก้ไปนะคะคืออยากรู้สาระถามคุณโก้ สาระมากๆถามพี่ชีพ
ก็ได้ อ่า
ไร้สาระหน่อยถามดิฉันได้นะคะอ่ะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะ เราสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ